วันนี้มาเริ่มต้นกันด้วยเรื่องราวของละครดีกว่านะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องราวที่บอกเล่าถึงกุหลาบคุณไหมคะ
คุ้นสิคะ
ต้องเป็นบทประพันธ์อมตะนะคะ มัทนาพาธาค่ะ
ค่ะ
แต่พอมาปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคกับสมัยนะคะ กลายเป็นละครซ้อนละครขึ้นมา จะสนุกแค่ไหนไปติดตามกันใน Just Love มัทนาพาธาค่ะ
รุมประชุมภาย ณ อุราบราล
ไม่เคยมีความรักมาก่อนนะคะ เมื่ออยู่บนสวงสวรรค์ค่ะ แต่นางฟ้าอย่างมัทนากลับมาตกหลุมรักกับมนุษย์อย่างท้าวชัยเสนรักแรกและรักสุดท้ายนะคะ คุณกันดาที่ทำให้เธอต้องคำสาปกลายร่างเป็นดอกกุหลาบไปตลอดกาลเลยค่ะ
ค่ะ อืม
นี่เป็นส่วนหนึ่งของละครซ้อนละครเรื่อง Just Love มัทนพาธาที่ได้แรงบันดาลใจจากบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ซึ่งนอกจากจะได้รับการยกย่องจากวรรณคดีสโมสรให้เป็นหนึ่งในหนังสือดี 100 เล่ม ที่คนไทยควรอ่านแล้วนะคะ ยังเป็นตัวอย่างหนึ่งของตำนานการเกิดของดอกกุหลาบด้วยค่ะ
ค่ะ
ดอกไม้เทศที่คนไทยรู้จักกันดี แล้วก็มีบทบาทในวัฒนธรรมไทยมากเลยนะคะ ทั้งเรื่องของวรรณกรรม ยาและอาหารค่ะ
นี้เลยมาเอรัฐาดิไม่จีบกันไปจีบกันมากับผู้ชายใน
นี่ก็นำมาแสดงในงานพิพิธพาเพลินตอนมัทนะพาธาที่มิวเซียมสยาม ซึ่งผู้กำกับเองต้องศึกษาบทประพันธ์กันอย่างละเอียดเพื่อที่จะถ่ายทอดนะคะ ให้เห็นความรักที่ลึกซึ้งแต่ว่าเจ็บปวด เหมือนกับดอกกุหลาบนี่แหละค่ะ ที่ว่าสวยงามแต่ก็มีหนามแหลมคมอยู่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ได้อรรถรสเหมือนของเดิมขณะเดียวกันก็ร่วมสมัยคนรุ่นใหม่ก็บอกว่าดูง่ายขึ้นค่ะ
ใจมากจากภูผา
ครับ
ตัวมัทนะพาธาจะยากมากสำหรับหนูเพราะว่ามันไกลตัวมากค่ะแล้วส่วนตัวไม่เคยอ่านศึกษาบทละครเรื่องนี้เลยเพิ่งจะมาศึกษาหรือว่าอ่านบทตอนที่ได้รับเล่นละครเรื่องนี้แค่นี้ค่ะเลยทำให้รู้สึกว่า มันไม่กล้าที่จะแสดงลักษณะหรือว่าอากัปกิริยาออกมาในตัวมัทนามากเท่าตัวโรสสำหรับตัวโรสคือมัน ใกล้กับชีวิตจริงอะค่ะก็เลยดูง่ายกว่าใน
กลับไปก่อนอื่นเลยก็อ่านคำฉันไปประมาณ2รอบได้เนาะแล้วก็เปิดอินเทอร์เน็ตเลยครับดูว่าเฮ้ยเขาทำอะไรกันไปบ้างแล้วเนาะในเรื่องมัทนะพาธาอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราแล้วถ้าเป็นเราเราจะทำอะไรดีเราก็เลย พออ่านทั้งหมดแล้วก็งั้นเราลองมาทำเป็นละครซ้อนละครดีกว่าเพราะเราอยากจะคงความสวยงาม แบบเดิมๆของมัทนะพาธาไว้ก็เลยทำละครอีกเรื่องขึ้นมาซ้อนกันเพื่อที่จะ เห็นมุมมองที่มันแตกต่าง ระหว่างช่วงวัยหรือว่าระหว่าง เวลาที่มันผ่านเลยไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ก็มีบันทึกเอาไว้เหมือนกันนะคะว่ามีเรื่องราวของดอกกุหลาบเนี่ยอยู่ในประเทศไทยมานานแล้ว แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจในผลงานวรรณกรรมค่ะ อย่างกาบห่อโคลงนิราศทานโศกสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ พระนิพนธ์ของเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรค่ะ ที่บอกเอาไว้ว่ากุหลาบกลิ่นเฟื่องฟุ้งเนืองนอง หอมรื่นชื่นชมสองสังวาสแหมคุณกันดาคุณผู้ชมฟังแล้วก็แทบจะได้กลิ่นหอมออกมาเลยทีเดียวนะคะ
อ่าค่ะ
คนไทยค่ะก็ยังใช้กุหลาบทำเครื่องหอมอย่างบุหงาสดด้วย ก็อย่างที่เห็นค่ะนำกลีบกุหลาบดอกมะลิดอกรักใบเตยและบานไม่รู้โรย มาคลุกเคล้านะคะ ใส่น้ำอบพอชุ่มค่ะ เสร็จแล้วก็โรยด้วยพิมเสนให้กลิ่นเนี่ยหอมเย็นชื่นใจเลยค่ะ คนไทยนั้นรู้จักสรรพคุณของกุหลาบกันมาก็นานแล้วนะคะ ใช้เข้าเครื่องยาหรือว่าทำน้ำปรุงปะพรมร่างกายมาก็ตั้งแต่ครั้งโบราณค่ะ เชื่อกันว่ามีฤทธิ์ฆ่าเชื้อโรคด้วยนะคะ ลดอาการอักเสบและคลายกล้ามเนื้อ นอกจากนั้นค่ะกลิ่นหอมยังช่วยคลายเครียดทำให้นอนหลับสบายง่ายขึ้นด้วย เหมือนที่ในงานค่ะนำการสาธิตวิธีทำน้ำปรุงดอกกุหลาบหนึ่งในตัวอย่างการใช้ประโยชน์จากดอกไม้ชนิดนี้มาให้ชมกันนะคะ ก็ทำให้เห็นว่าแหมแม้จะมาไกลจากต่างประเทศก็จริง แต่ว่ากุหลาบนั้นไม่เคยห่างไกลจากวิถีชีวิตคนไทยเลยค่ะ
ตัวกลีบกุหลาบตัวนี้เป็นกลีบกุหลาบ เขาเรียกกลีบกุหลาบมอญ ค่ะแต่ถ้าเราจะทำน้ำอบน้ำปรุงเราใช้กุหลาบที่มีกลิ่นเราจะใช้สีของเขาแล้วมันจะมี ที่ปากคลองนี้จะมีเจ้าหนึ่งเป็นกุหลาบพันหอม หายากตัวพิมเสนเมื่อกี้ที่ดมว่ากลิ่นนั่นนะคะแล้วก็ ในผิวมะกรูดเนี่ยมันจะมีน้ำมันหอมระเหยให้เราดมรู้สึกสดชื่นตัวใบเตยก็เหมือนกันค่ะตัวกลิ่นของเขาเนี่ยจะช่วยได้นะคะแล้วเราใส่พิมเสนเข้าไปด้วยในน้ำปรุงนะคะเพราะฉะนั้นนอกจากความหอมแค่กลิ่นอย่างเดียวมันก็จะตัวเนี้ยมันก็จะหอมแล้วก็บำรุงสุขภาพไปด้วย
ดอกกุหลาบนะคะความจริงเป็นพันไม้ที่ นำเข้าเมื่อเป็นประมาณ100-200 ปีก่อนมั้งฮะยกเว้นอาจจะกุหลาบมอญนะที่เราเรียกแล้วก็กุหลาบมะลำเลิงซึ่งเป็นอีกประเภทหนึ่งไปเลยตลอดมาเราก็ประยุกต์ศิลปะประเพณีวัฒนธรรมที่ได้รับ มาจากข้างนอกให้เข้ากับสภาพสังคมของเราเพราะฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยที่เราจะมีการทำน้ำอบน้ำปรุงบุหงาอะไรต่างๆด้วยกลีบกุหลาบ
จะไม่คงไม่เน้นเฉพาะดอกกุหลาบอย่างเดียวนะคะเราพูดถึงดอกไม้เนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในวัฒนธรรมของคนไทยคนเอเชียนะคะเพียงแต่มัทนะพาธาก็มาเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นที่จะสื่อเข้าไปถึงกิจกรรมเหล่านี้ด้วยนะคะว่า มันก็เป็นวัฒนธรรมส่วนหนึ่งของเรานะคะซึ่ง เราก็อยากให้คนรุ่นใหม่เนี่ยได้เห็นเล็งเห็นถึงความ เรียกว่าความละเมียดละไมนะคะไม่ว่าจะเป็นจากคนรุ่นก่อนจนถึงคนรุ่นปัจจุบัน
ค่ะนี่ก็เป็นแค่ตัวอย่างของงานพิพิธพาเพลินตอนมัทนะพาธานะคะ
ค่ะ
ซึ่งงานจริงจะมีกิจกรรมมากกว่านี้อีกเยอะเลยคุณการดามีการทำเวิร์กช็อปนะคะคุณผู้ชมที่สนใจก็ไปร่วมดูได้อย่างการทำขนมช่อม่วง
ค่ะ
ขนมชั้นดอกไม้ค่ะ ทั้งหมดนี้อยู่ในวันที่ 9 ถึง 11 สิงหาคมนะคะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งคือ 17 ถึง 18 สิงหาคมค่ะ ส่วนใครที่เมื่อสักครู่ได้เห็นไปแล้วกับละครที่แสดงกันลานกลางแจ้งนะได้บรรยากาศ
อืม ค่ะ
จัดแสดงให้ชมฟรีค่ะ Just Love มัทนะพาธา 3 วันเลยนะคะ 9 ถึง 11 สิงหาคมจัดแสดงรอบเดียวคือรอบ 19 นาฬิกาค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกการแสดงที่น่าสนใจเหมือนกันนะ
ค่ะ